สวัสดีครับ ผมนายพงพลหอตระกูล นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการ สังกัดกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในวันนี้จะมาแจ้งให้ผู้รับชมได้รับทราบเกี่ยวกับโครงการสร้างฐานข้อมูลดิจิตัลเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น หรือคัมภีร์แม่ฮ่องสอน ในความเป็นมาของโครงการนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้จัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศภูมิศาสตร์ หรือศูนย์ GS ขึ้น เพื่อบูรณาการข้อมูลในด้านต่างๆ ที่จำเป็นต่อการพัฒนาของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในรูปแบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ และเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนข้อมูลด้านสารสนเทศภูมิศาสตร์ จึงพัฒนาระบบขึ้นเพื่อรวบรวม สืบค้น และเผยแพร่ข้อมูลแผนที่ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เพื่อสนับสนุนการพัฒนาของจังหวัดแม่ฮ่องสอน นั่นก็คือระบบคัมภีร์แม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการสนับสนุนตัดสินใจของผู้บริหารในองค์กร ส่วนราชการสมาคมชมรมต่างๆ ในการวางแผนและแก้ปัญหาด้านต่างๆ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่งผลให้ข้อมูลสามารถถูกนำไปใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ หรือการร่วมมือระหว่างหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการในทุกด้านของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งระบบคัมภีร์แม่ฮ่องสอนก็คือ ระบบคอมพิวเตอร์สำหรับพัฒนาระบบฐานข้อมูล โดยเป็นระบบที่รวบรวมข้อมูลพื้นฐานด้านต่างๆ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำมาเสนอในรูปแบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ เชิงประยุกต์ ที่รวบรวมข้อมูลด้านต่างๆ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดความชัดเจนในเป้าหมายการดำเนินงาน ลดความซ้ำซ้อนในพื้นที่การพัฒนา และเกิดความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณ โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นผู้จัดหาระบบ และได้รับความร่วมมือจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในการจัดตั้งคณะทำงานจากหน่วยงานต่างๆ ทำหน้าที่จัดเก็บ รวบรวม บันทึกข้อมูล และนำมาประมวลผล โดยระบบคัมภีร์แม่ฮ่องสอนจะประกอบไปด้วย ข้อมูลเชิงตัวเลข ข้อมูลเชิงกราฟ ข้อมูลเชิงบรรยาย และหน้าต่างแผนที่ที่จะแสดงข้อมูลพิกัดและขอบเขต มีหน้าจอที่สรุปข้อมูลทุกอย่างให้อยู่ในหน้าจอเดียว เพื่อให้ผู้ใช้งานดูข้อมูลแล้วเข้าใจได้ทันที ระบบคัมภีร์แม่ฮ่องสอนจะรวบรวมข้อมูลที่สำคัญในด้านต่างๆ เช่น ข้อมูลการปกครองและประชากร โครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค การศึกษาและวัฒนธรรมประเพณี สาธารณสุข ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ การท่องเที่ยว เป็นต้น โดยผู้สนใจสามารถเข้าใช้งานผ่านทางหน้าเว็บองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยที่ผู้เข้าใช้งานไม่จำเป็นต้องมีความรู้เฉพาะด้านทางภูมิศาสตร์ หรือทางคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้งานได้ โดยกิจกรรมที่ดำเนินการในปี 2566 จะมุ่งเน้นในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ประกอบไปด้วย 3 ด้าน คือ ข้อมูลด้านถนน ข้อมูลด้านน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ข้อมูลด้านไฟฟ้า โดยแดชบอร์ดข้อมูลด้านถนนจะประกอบไปด้วย ข้อมูลเส้นทางของทางหลวงแผ่นดิน ทางหลวงชนบท ทางหลวงท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทางหลวงท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดแม่ฮ่องสอน และสายทางเชื่อมต่อจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในส่วนของหน้าต่างแผนที่จะมีชั้น layer ข้อมูลต่างๆ เพื่อแสดงข้อมูลเชิงลึกเจาะจงของถนนเส้นนั้นๆ เช่น ป้ายชื่อถนน ประเภทผิวจราจร ช่วงถนนชำรุดเสียหาย ประวัติการซ่อมบำรุง ถนนจำแนกตามประเภทป่า จุดเสี่ยง ตำแหน่งสะพาน ตำแหน่งหมู่บ้าน ตำแหน่งหย่อมบ้าน จุดพักรถ จุดชมวิว สถานที่ท่องเที่ยว และแผนดำเนินการโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ประจำปี 2566 และ 2567 ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งจะแสดงจำนวนโครงการ งบประมาณโครงการ งบประมาณรวมทั้งจังหวัด และหน่วยงานรับผิดชอบโครงการเป็นต้น แดชบอร์ดข้อมูลด้านน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค จะประกอบไปด้วย ข้อมูลความเพียงพอการมีน้ำใช้ เพื่อการอุปโภคบริโภคระดับหมู่บ้าน จำนวนประชากร จำนวนครัวเรือน ความต้องการใช้น้ำต่อวัน รายหมู่บ้าน และภาพรวมทั้งจังหวัด ประเภทของการมีน้ำใช้ของหมู่บ้านนั้นๆ ได้แก่ ประปาภูมิภาค ประปาหมู่บ้านผิวดิน ประปาหมู่บ้านบาดาล ประปาภูเขา เป็นต้น พื้นที่เสี่ยงแล้งและพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย ดินโคลนถล่ม แยกรายอำเภอ และภาพรวมทั้งจังหวัด และในส่วนของหน้าต่างแผนที่จะมีชั้น layer ข้อมูลต่างๆ เพื่อแสดงข้อมูลเชิงลึกเจาะจงในพื้นที่นั้นๆ เช่น พิกัดแสดงข้อมูลหมู่บ้าน อ่างเก็บน้ำ แหล่งน้ำ คลองส่งน้ำ บ่อบาดาล ฝาย โครงข่ายท่อประปา เส้นแม่น้ำสายหลัก แม่น้ำสายรอง เส้นทางน้ำ ขอบเขตโครงการชลประทาน ขอบเขตหมู่บ้าน ขอบเขตตำบล ขอบเขตอำเภอ พื้นที่ตามกฎหมาย ชั้นคุณภาพลุ่มน้ำ และโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ ปีงบประมาณ 2566 ซึ่งจะแสดงจำนวนโครงการ พิกัดโครงการ งบประมาณโครงการ งบประมาณรวมทั้งจังหวัด และหน่วยงานรับผิดชอบโครงการ เป็นต้น แดชบอร์ดข้อมูลด้านไฟฟ้า จะประกอบไปด้วย ข้อมูลการมีและไม่มีไฟฟ้าใช้ในระดับหมู่บ้านและหย่อมบ้าน จำนวนบ้านหลักและหย่อมบ้าน จำนวนบ้านหลักที่มีไฟฟ้าใช้และไม่มีไฟฟ้าใช้ จำนวนหย่อมบ้านที่มีและไม่มีไฟฟ้าใช้ ประเภทการใช้ไฟฟ้า ประเภทการมีไฟฟ้าใช้ ข้อมูลแนวเขตตามกฎหมาย และชั้นคุณภาพลุ่มน้ำเป็นต้น และในส่วนของหน้าต่างแผนที่จะมีชั้น layer ข้อมูลต่างๆ เพื่อแสดงข้อมูลเชิงลึก เจาะจงในพื้นที่นั้นๆ เช่น ข้อมูลพิกัดตำแหน่งหมู่บ้านและหย่อมบ้าน ตำแหน่งพิกัดสถานีจ่ายกระแสไฟฟ้า ขอบเขตหมู่บ้าน ขอบเขตตำบล ขอบเขตอำเภอ พิกัดตำแหน่งสถานศึกษา พิกัดตำแหน่งสถานบริการสาธารณสุข ตำแหน่งศาสนสถาน เขตพื้นที่ตามกฎหมาย ชั้นคุณภาพลุ่มน้ำ และแผนปฏิบัติงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้านพลังงานไฟฟ้า ปีงบประมาณ 2566 ซึ่งจะแสดงจำนวนโครงการ พิกัดโครงการ งบประมาณโครงการ งบประมาณรวมทั้งจังหวัด และหน่วยงานรับผิดชอบโครงการเป็นต้น และที่จะดำเนินการต่อไปคือ ข้อมูลน้ำด้านการเกษตร เพราะอาชีพส่วนใหญ่ของคนในพื้นที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และเป็นกลุ่มที่มีการใช้น้ำสูงสุด คือสัดส่วนร้อยละ 75 ของปริมาณการใช้น้ำทั้งหมด โดยจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีพื้นที่เพื่อทำการเกษตรล้านกว่าไร่ ดังนั้น การบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรม จะต้องเป็นการใช้ประโยชน์ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด และทรัพยากรที่สำคัญของการเกษตรคือ ทรัพยากรน้ำ ซึ่งมาจากน้ำใต้ดิน น้ำท่า และน้ำฝน ในการที่จะบริหารจัดการน้ำได้นั้น จะต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับความต้องการใช้น้ำของพืช แหล่งน้ำ และลักษณะภูมิประเทศ ระบบคัมภีร์แม่ฮ่องสอนจึงเป็นเครื่องมือที่จะใช้ในการจัดเก็บ และแสดงข้อมูลเหล่านี้ เพื่อให้ผู้บริหารองค์กรในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำมาใช้เพื่อการวิเคราะห์ และตัดสินใจในการวางแผนเรื่องต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ที่ได้จากการดำเนินการก็คือ หน่วยงานต่างๆ มีข้อมูลที่ง่ายต่อการนำไปใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์ ตัดสินใจ เข้าใจสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น และตรงกับความเป็นจริง สามารถเตรียมตัวรับมือกับปัญหาได้ง่าย และพร้อมยิ่งขึ้น เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการด้านงบประมาณ การวางแผนการดำเนินงานโครงการ ซึ่งสนับสนุนการพัฒนาของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดความชัดเจนในเป้าหมายการดำเนินงาน ลดความซ้ำซ้อนในพื้นที่การพัฒนา และเกิดความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณ ทั้งนี้หากท่านใดประสงค์อยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการที่ได้กล่าวมาข้างต้น สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน หรือโทรศัพท์หมายเลข 053-611-180 ขอบคุณครับ